ฉันชื่อเจนค่ะ เจนมีอาชีพขายผลไม้อยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิ เจนเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วครั้งหนึ่ง และเจนก็มีลูกกับอดีตสามี ตอนนี้ลูกของเจนได้สองขวบ เขาเป็นเด็กผู้ชาย เจนกับสามีได้หย่ากัน สามีขอเอาลูกไปเลี้ยง และให้เจนไปหาลูกได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์ เพราะตอนนั้นฐานะทางบ้านเจนไม่ค่อยดีนัก การปกครองลูกจึงตกไปเป็นสิทธิ์ของอดีตสามี เจนก็ยอมรับค่ะ ว่าอดีตสามีเขาค่อนข้างมีฐานะ ลูกอยู่กับเขาก็ดีแล้ว ตอนนี้เจนอายุสามสิบสี่ปี จะเรียกว่าเป็นสาวใหญ่ก็ได้ค่ะ หลังจากที่เจนเลิกกับอดีตสามี เจนก็ยังไม่ได้คบใครจริงจังอีกเลย จนเมื่อเจนได้มารู้จักกับตาคม ตาคมแกเป็นเพื่อนกับพ่อเจน ตาคมเป็นเจ้าของไร่ข้าวโพด เมียของแกตายไปเมื่อสามปีก่อน หลังจากนั้นมาตาคมก็ไม่ได้มีเมียใหม่อีกเลย เวลาที่แกเหงา แกก็จะเดินมาหาพ่อเจนบ่อยๆ เรียกว่ามาแทบทุกวัน จนวันหนึ่ง การค้าขายของเจนเริ่มมีปัญหา เดี๋ยวนี้ผลไม้ในตลาดมีคู่แข่งมากขึ้น ยอดขายของเจนก็เริ่มตก พ่อเลยบอกว่าให้เจนลองไปฝึกทำไร่ข้าวโพดดู เพราะเราก็มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง พ่อบอกว่าให้เจนไปปรึกษาตาคม เพราะตาคมเชี่ยวชาญเรื่องนี้ วันหยุดนี้เดี๋ยวตาคมก็จะมาหาพ่ออีก เจนจึงจะถือโอกาสถามแกในวันนั้น พ่อคะ ตาคมจะมาหาพ่อตอนกี่โมงคะ สายๆนี่แหละลูก เดี๋ยวแกก็มา เจนมีอะไรก็ปรึกษาแกได้เลยนะ แกเชี่ยวชาญเรื่องข้าวโพดมาก สมัยก่อนที่ยังหนุ่มๆ ตาคมแกไม่มีอะไรเลย แกสร้างฐานะขึ้นมา จนมีบ้านมีที่ดินเหมือนทุกวันนี้ ทุกส่วนของข้าวโพดแกรู้ดีหมด นั่งคุยกับพ่อสักพัก ตามีแกก็มา พอมาถึงแกก็เดินเข้ามาทักพ่อ ข้ามาแล้ว ไอ้มี วันนี้ข้ามาสายหน่อย ก็ไอ้สายหยุด เพื่อนบ้าน ท่อน้ำมันแตก มันก็เลยเรียกให้ข้าไปซ่อมให้ มามาเข้ามาก่อนคม วันนี้ลูกข้ามีอะไรอยากปรึกษาเอ็งด้วย ว่าไงล่ะ หนูเจน มีเรื่องอะไร อยากจะถามลุง ก็ถามมาได้เลย คือว่าตอนนี้ยอดขายผลไม้ของเจนมันตกมากเลยค่ะลุง แต่ว่าเจนก็ยังต้องการใช้เงินเหมือนเดิม เจนอยากจะลองปลูกข้าวโพดดู เห็นพ่อของเจนบอกว่า ลุงคมเก่งเรื่องการปลูกข้าวโพด ก็ไม่เก่งเท่าไหร่หรอก แต่ก็พอรู้ ถ้าอย่างนั้นลุงคมสอนเจนปลูกข้าวโพดหน่อยได้ไหมคะ วันนี้ถ้าลุงคมว่าง ลุงคมไปดูที่ดินกับเจน ตรงแปลงท้ายสวน ที่พ่อเขายกให้เจนหน่อยได้ไหมคะ ได้สิ ลุงว่างตลอดอยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหมล่ะ ได้ค่ะ เฮ้ยมี เดี๋ยวข้าไปก่อนนะ เออ ฝากด้วยละกันเว้ย จากนั้นเจนกับลุงคมก็นั่งรถออกไปด้วยกัน ระหว่างทางเราก็นั่งคุยกันมาตลอดทาง ลุงคมถามเจนว่า หนูเจน ทำไมตั้งแต่เลิกกับแฟนคนเก่า ไม่เห็นจะมีแฟนใหม่เลย หนูก็ยังสาวยังสวย ไม่คิดจะมองใครบ้างเหรอ ก็มองมองอยู่นะคะลุง แต่ก็ยังไม่มีคนถูกใจ เจนก็เลยยังไม่รีบค่ะ ดีแล้ว ไม่ต้องไปรีบมัน ศึกษาไปนานๆก่อน แต่ถ้าลุงแนะนำให้หนูเจน ดูคนที่อายุมากกว่าก็ดีนะ จะได้เป็นที่ปรึกษาให้หนูได้ ค่ะลุง ขอบคุณลุงคมที่แนะนำเจนค่ะ ไม่นานเราก็ถึงไร่ข้าวโพด หนูเจน อีกห้าร้อยเมตร จะถึงไร่ข้าวโพดของลุงแล้วนะ พอดูข้าวโพดของลุงเสร็จ ค่อยไปดูไร่ของหนูเจน ได้ค่ะลุง และแล้วเราก็ถึงไร่ข้าวโพด ไร่ข้าวโพดของลุงคม กว้างและยาวมาก ตอนนี้ไร่ข้าวโพดของลุงเข้าสู่ระยะการเก็บเกี่ยว งั้นลุงจะสอนหนูเจน ดูข้าวโพดว่าอ่อนเป็นแบบไหน แก่เป็นยังไง หนูเจน จะได้รู้ว่าระยะนี้ควรเก็บหรือไม่ควรเก็บ ได้ค่ะลุง แล้วลุงคมก็เริ่มให้เจนทดลองจับฝักข้าวโพด ลุงคมจับมือของเจนไปจับที่ฝักข้าวโพด ทั้งฝักใหญ่และฝักเล็ก ลุงคมให้เจน จับไปที่เม็ดข้าวโพด เพื่อดูว่าเม็ดข้าวโพดมันแก่แล้วมีน้ำหวานออกมาหรือยัง หนูเจน ถ้าเกิดเม็ดมันแก่ มันจะนูนขึ้นมา แล้วเม็ดมันจะใหญ่เต็มฝักแบบนี้ ถ้าเราเก็บเกี่ยวระยะนี้ ลูกค้าก็จะชอบมาก เพราะมันจะมีความหวาน กัดเข้าไปเต็มปากเต็มคำ ลุงคมนี่เก่งจังเลยนะคะ ลุงก็อาศัยประสบการณ์อะ จับดูลุงก็รู้เลย หนูเจน วันนี้มันร้อนนะ ใช่ค่ะ ร้อนมาก ดูหนูเจนสิ เหงื่อแตกเต็มตัวเลย ตอนที่ลุงคมสอนเจน ในใจของเจน ร้อนมาก ไม่รู้เป็นเพราะอากาศ หรือเป็นเพราะ ความเป็นผู้หญิงในตัวเจน ถูกปลุกขึ้นมา ลุงคมแกก็เหมือนจะดูออกว่าเจนเริ่มทนความร้อนไม่ไหว ลุงคมแกจึงพูดขึ้นมาว่า หนูเจน งั้นลุง เหลือสอนอีกแค่นิดเดียว ก็จะเสร็จแล้ว ค่ะลุง ลุงสอนต่อเลยค่ะ เจนกำลังอยากรู้เลย ไม่ใช่แค่เรื่องข้าวโพดนะ เรื่องอื่นลุงก็เก่ง เดี๋ยวลุงสอนให้หมดเลย ลุงคมรีบสอนเลยค่ะ เจนรอนานแล้ว แล้วลุงคมเขาก็เริ่มสอนเจนใหม่ แต่รอบนี้ กระบวนการความรู้แน่นมาก ลุงคมสอนแบบแน่นๆเลย ความรู้ของลุงคมแน่นมากจริงๆ ทำให้เจนเข้าใจแล้วว่า คนที่เขามีประสบการณ์ มันเก่งอย่างนี้นี่เอง สอนไปสอนมาก็เพลิน เล่นเอาเกือบเย็น ก่อนกลับบ้าน ลุงคมเขาก็ให้เจนลองชิมน้ำข้าวโพดสดๆ พอชิมแล้ว น้ำข้าวโพดสดๆ มันหวานมาก เป็นไงหนูเจน ข้าวโพดของลุง หวานดีไหม หวานมากเลยค่ะลุงคม ถ้าชอบแบบนี้ คราวหน้า หนูเจน มาชิมข้าวโพดที่ไร่ลุงอีกได้นะ ค่ะลุง เจนชักจะติดใจข้าวโพดของไร่ลุงแล้วสิคะ ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ หนูเจนมากินข้าวโพดอีกไหม มาค่ะ เจนต้องมากินข้าวโพดที่นี่อีกแน่นอน ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวลุงไปรับหนูเจนที่บ้านเหมือนเดิม ค่ะลุง เจนว่าวันนี้เรากลับกันก่อนดีไหมคะ ได้สิ เดี๋ยวลุงไปส่ง จากนั้น ลุงกับเจน ก็นั่งรถกลับไปบ้าน พอไปถึงที่บ้าน พ่อของเจนก็นั่งรออยู่ พ่อเขาถามขึ้นมาว่า ทำไมกลับกันช้าจัง ไปทั้งวันเลย เรียนรู้อะไรบ้าง ก็เรียนรู้ทุกส่วนของข้าวโพดนั่นแหละ หนูเจนเขาหัวไวนะ ข้าสอนแป๊บเดียว ก็รู้หมดเลย เดี๋ยววันนี้ข้าขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ ใช้พลังงานไปเยอะ เออ ขับรถกลับดีๆเพื่อน ลุงคมกับเจนหันมามองหน้ากัน ก่อนที่ลุงคมจะเดินออกไป พอลุงคมเดินออกไปแล้ว เจนจึงรีบพูดกับพ่อทันที พ่อ เดี๋ยวเจนขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เจนทั้งเหนื่อยทั้งเพลีย เจนเรียนรู้หนักนะพ่อ งั้นเจนก็ไปอาบน้ำแล้วเข้านอนเถอะ แต่พ่อว่าเจนไม่ต้องหักโหมเรียนรู้ก็ได้นะ ค่อยๆเรียนรู้ไป ดูสิ รอยขีดข่วน แดงเต็มตัวไปหมด เรื่องสั้นเรื่องนี้จบลงแล้วนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดมินในการกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ